สวัสดีครับ คลิปนี้เรา มาแอปตัวนี้กันนะ <coughs> เดี๋ยวจะพาไปเพิ่มกระเป๋านะ ที่อยู่รับเหรียญนะ Aveum นะอ่านออกหรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่า Aveum อะไรเนี่ย ในภารกิจแต่ละวันเราก็คือมากดสตาร์ทกดขุดนะครับ แล้วก็ เน็ตช้าสักหน่อย ภารกิจประจำวันก็คือกดสตาร์ทกดเคลมเหรียญนะครับ เวลาเรากดสตาร์ทเมนูมันก็จะวิ่งแบบนี้นะ คราวนี้แล้วก็ไปเมนูตัวเลื่อนลงมานะ ตรงนี้ จะมีให้เราเช็คอินทุกวันนะครับ เนี่ยนี่ได้พันเหรียญนะพัน Aveum AVE นะ อันนี้ผมเช็คอินไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูเมนู เพิ่มกระเป๋านะ เพิ่มที่อยู่เหรียญก็คือไปตรงนี้ จิ้มเข้าไปนะครับ เราจะใช้ชื่อจริงชื่ออะไรก็ได้นะ เลื่อนลงมานะฮะ มูลค่า 7,242 ดอลลาร์เวอร์ไปเนาะ ไม่รู้มันจะได้จริงหรือเปล่า <laughs> ถ้าเราจะเพิ่มเหรียญเนี่ยเขาบอกให้อัปเดต wallet นะ คราวนี้เราจะไปเอา contact ที่ไหน เอาที่อยู่ที่ไหนมาใส่ ก็คือขั้นตอนเราไปที่เอา contact นะ help wallet นะ ไปที่ตรงเมนู เขาจะบอกวิธีการเพิ่มเหรียญนะครับ อันนี้ก็ใครที่ใช้กระเป๋า MetaMask ตัวเนี้ยมันก็จะบอกนะฮะวิธีการนะครับ ส่วนใครใช้ Trust Wallet ก็จะเป็นตัวนี้นะ ก็ไม่ยากเนาะ เราก็มาคัดลอก Contract ตัวนี้นะครับ คัดลอกไปนะฮะ เมนูคัดลอกไม่เห็นขึ้นมาเลย คัดลอกนะ ตัวนี้เป็นเครือข่ายสามเหลี่ยมนะ หรือ Polygon นะ Polygon อะไรเนี่ย คราวนี้ให้เราไปที่กระเป๋า Trust Wallet ของเรานะฮะ เราได้ Contract มาแล้วเนาะ เราก็จะไป เพิ่มเหรียญกันนะครับ ให้เราไปเพิ่มเหรียญตรงนี้นะฮะ ค้นหานะครับ แล้วก็ อ๋อ เดี๋ยวย้อนกลับก่อนไม่ใช่ตรงนี้เนาะ เราอยู่หน้าแรกเนี่ยเราเลื่อนลงมาให้สุดเลยเนี่ยครับ มีคำว่า เมนูสตาร์ทเนี่ยจิ้มไปนะ จะมีเหรียญต่างๆมากมายนะที่เราเปิดไว้ เราต้องการเพิ่มเหรียญใหม่ให้จิ้มบวกนะครับ แล้วก็ให้เราไปเลือก Polygon นะฮะ สามเหลี่ยมนะ แล้วก็เอา contract มาวางตรงนี้ มันก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเห็นไหม AVE นะ AVEUM เนี่ยนะ อ่านถูกหรือเปล่าโอเค เราได้มาแล้วนะ เราก็กดคำว่า receive นะ เพื่อที่เราคัดลอก copy ไปนะ แล้วเราก็กลับไปที่แอปตัวนี้นะฮะ ให้เรามาอัปเดต wallet นะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะ วิธีการก็ไม่ยากเนาะ ใครทำไม่ทันก็ลองย้อนดูคลิปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนว่าจะถอนได้เมื่อไหร่นะฮะ เขาบอกว่า coming soon นะ เร็วๆนี้อะไรประมาณนี้นะ ส่วนราคาจะเป็นไปตามที่เขาคาดหรือเปล่า ผมก็ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะ 7,000 ดอลลาร์ โอ้โห รวยแล้วเนี่ย wallpaper ก็มี เดี๋ยวเข้าไปอ่านดูนะฮะ เมนูอะไรต่างๆ เยอะแยะเลย ก็เข้าไปดูนะฮะ ส่วนเรื่องการอันนี้คล้ายๆคล้ายๆโซเชียลนะ เราสามารถเข้ากดเข้าไปเนี่ย ให้หัวใจ กดถูกใจอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็จะมีขึ้นมานะฮะเน็ตมันช้าหน่อยเนาะเขาโพสอะไรมาไม่รู้ ดูไม่ออกเลย แบบเนี้ยเนี่ยกดหัวใจอะไรประมาณนี้เนาะก็จะให้ของขวัญก็ได้นะเราแต่ก็ต้องเสียเหรียญของเราไปนะ ส่วนวิธีการโพสต์ผมก็ยังไม่แน่ใจมันโพสต์ยังไงนะ ก็เข้าไปดูเรียนรู้ก็แล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นการซื้อไอคอน ซื้ออะไรพวกเนี้ยเนาะ ซื้อเพื่อที่จะเป็นของขวัญนะ หน้าหลักนะ หน้าหลักก็เข้าไปศึกษาดูนะฮะ <coughs> หน้าหลักก็เป็นหน้านี้นะ วิธีกดขุดนะฮะ แนะนำเพื่อนนะฮะเราจิ้มเข้าไปเพื่อที่จะเอาลิงก์สำหรับแนะนำเพื่อนได้นะอ๋อไม่ใช่นะ ตัวไหนว่าชุบตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ reference นะ แนะนำเพื่อนหนึ่งคนจะได้1,000 AVEUM นะฮะเนี่ยกด copy ไปแชร์ไปนะ มีคนสมัครด้วยแค่หนึ่งคนนะ ก็ 1,000 AVEUM AV นะ โอเค คลิปนี้ก็สรุปจบแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ มีอะไรก็คอยติดตามกันต่อไปนะ ลากันไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ